ตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายหลายท่านอาจจะพอทราบ มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่ทำให้เราได้มองเห็น เราได้เห็นศิลปินในค่ายได้ รักกัน ได้เห็นแฟนคลับที่ให้กำลังใจทั้งน้องๆและทีมงาน ได้เห็นพันธมิตรพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่จับมือกัน นะครับจนกระทั่งเราผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราที่อยู่ตรงนี้ แต่ในฐานะเราคนทำงานทุกๆคน รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นและก้าวผ่านสิ่งนั้นมาสู่ก้าวใหม่ไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็ในวันนี้จริงๆเป็นเรื่องราวของ Project Line Up ปี 2024 ที่ถ้าใครได้ติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็จะทราบแล้วว่า เราได้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยกนำ Line Up ปี 2024 จาก ที่เคยแถลงเมื่อประมาณ 1 เดือนเศษที่ผ่านๆมา มาอยู่ใน เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ ซึ่งนอกจากจะเป็น Line Up เดิมที่เรามี 1 ภาพยนตร์ 6 ซีรีส์กับอีก 1 ซีรีส์โปรเจกต์พิเศษเป็น 7 ซีรีส์ งานเพลงงานดนตรี รวมไปถึงรายการท่องเที่ยวด้วยแล้ว วันนี้เรากลับมาในนามของ เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ พร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ที่เราได้partner จากประเทศฮ่องกงกับอีก 3 โปรเจกต์ซีรีส์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ และถ่ายทำและ on air ที่ประเทศฮ่องกงด้วย ซึ่งจะเป็นโอกาสสำหรับน้องๆใน เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ เอง แล้วก็ พวกเราทุกคนที่จับมือกันอยู่ตรงนี้ในอนาคตด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่เฉพาะทีมงานน้องๆเด็กๆต่างๆทุกคนก็ เรียกว่าอะไรดี เซวันนี้เราคุยกันสบายๆ อัปเดตกันแบบสบายๆแล้วนะครับ มีการเซมีการอะไรเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเมื่อทุกอย่างลงตัว พวกเรากลับมารวมกันในวันนี้ ในนามของ เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ แล้วผมเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เพราะตัวผม แต่เพราะทีมทุกคนที่อยู่ด้วยกัน เพราะพันธมิตร เพราะ partner ที่มีอยู่ทุกวันนี้ เราจะ เดินไวขึ้น แล้วก็นำสิ่งดีๆ มาให้กับทุกคนได้รับชมนำผลงานมาให้ทุกคนได้ติดตาม แฟนคลับหลายคนผมเชื่อว่าอยากรู้อยากทราบเลยว่าอะไรจะ on air เมื่อไหร่โปรเจกต์ที่ยกมาจะมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปถึงสิ่งนั้นวันนี้ขออนุญาตแนะนำแล้วก็ขออนุญาต ส่งไม้ต่อให้กับผู้บริหารเป็นผู้หญิงเก่งอีกท่านหนึ่งที่จริงๆก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้รับรู้สถานการณ์อะไรต่างๆ มาด้วยกัน จนตัดสินใจเข้ามาเป็นอีกหนึ่งกำลังเสริมที่จะช่วยผลักดันให้ เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ ก้าวไปได้ไวขึ้น ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเมย์สุภาภรณ์ใจน้อยครับผม CEO คนใหม่ของ เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนคลับที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะ มาดามเมย์นะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่พี่เอ๋ให้ความไว้วางใจ แล้วก็ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็นซิงค์ไทยแลนด์ อย่างที่พี่เอ๋ของพวกเราได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าผ่านอะไรมามากมายเหลือเกิน แต่สิ่งหนึ่งที่เมย์มองเห็นและเราจะข้ามไปไม่ได้เลยก็คือแผนงานและโปรเจกต์ต่างๆที่ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ และเมย์เชื่อว่าพวกเราทุกคนนะมีความตั้งใจ น้องๆทุกคนมีความตั้งใจและทีมงานก็พร้อมที่จะนำพาทุกๆโปรเจกต์ของเราให้ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับ partner ทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักนะคะ ที่คอย support ทั้งพวกเราแล้วก็ทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนค่ะ เมย์เชื่อว่าในเร็วๆนี้นะคะ ทุกโปรเจกต์จะเกิดขึ้นและเราจะนำพาโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์ให้เกิดความสำเร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณเมย์สุภาภรณ์ใจน้อยด้วยครับที่